จบดราม่าหนุ่มส่งอาหารไลฟ์สดร้องไห้ สุดท้ายหอบกระเช้าขอโทษลูกค้า จากกรณีหนุ่มรับส่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง ถ่ายคลิปตนเองเดินร้องไห้ หลังเอาเงินซื้ออาหารให้ลูกค้าไปเกือบหมด แต่เมื่อมาส่งลูกค้าไม่รับอาหาร ต่อมาลูกค้าได้โพสต์ชี้แจงเรื่องราวอีกมุม ว่าเจ้าตัวซื้อออเดอร์มั่ว พูดไม่ดีใส่ และบอกว่าจะไม่ส่งจะเก็บไว้กินเอง ล่าสุด นางสาวน้ำทิพย์อายุ 35 ปี พร้อมทนายเดินทางมาที่สน.ยานนาวา พร้อมมารับการขอโทษจากนายธวัชชัยอายุ 32 ปี หนุ่มส่งอาหาร ได้มีการมอบกระเช้าและกล่าวขอโทษ พร้อมทั้งทำข้อตกลงกันว่าจะต้องไลฟ์ Facebook ขอโทษด้วย จึงยินยอมไม่เอาเป็นคดีความ ซึ่งนายธวัชชัยยอมรับว่าตนเองอารมณ์ร้อน ไลฟ์สดด้วยความโกรธและน้อยใจเพราะใช้เงินก้อนสุดท้าย และยอมรับว่าทำผิดเงื่อนไขจริง โดยน้องชายได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะถูกยกเลิกรหัสพนักงานส่งอาหาร เนื่องจากรหัสดังกล่าวเป็นของน้องชาย ระหว่างที่ตนเองตกงาน จึงได้ขอรหัสน้องมาขับกันคนละวัน ส่วนเรื่องเงินบริจาคนั้น นายธวัชชัยชี้แจงว่าระหว่างไลฟ์สดมีพี่ที่รู้จักขอเลขบัญชีเพื่อโอนเงินช่วย ตนจึงให้ไป จนกระทั่งมีคนโอนเงินมาให้ 30,000 กว่าบาท ซึ่งตนก็พยายามจะคืนเงินให้หมดเพื่อความสบายใจ
ผมนะ ผมเก่งนะ ผมชื่อเก่ง ขับรถมานะครับ ผมขับแก๊ปผมขับเกสฮะ วันนี้ผมมีตังค์ออกมา400กว่าบาทนะครับ ผมมาขับรถ เนี่ย ตัวเวลมีตังค์400กว่าบาท ผมมีตังค์ แต่คนเนี้ยผมมาถึงเนี่ยบ้านเลขที่เนี้ย128 1 142ครับ8นะ สั่งข้าวผม ไปถึงร้าน เจี๊ยบปิด ร้านเจี๊ยบรสเด็ดปิดเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้เอาไม่เป็นไรเอาพอเอาเสร็จปุ๊บสั่งกับข้าวเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์500ผมซื้อของมา400กว่าบาท ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยตอนเนี้ย ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเดี๋ยวตังค์ติดตัว60 บาท แล้วมันสั่งเสร็จปุ๊บมันบอกไม่เอาให้ไปเคลมบริษัท มันถามว่ากูจะกินอะไรกูมีกินไหม มึงเคยถามกูบ้างไหม กูจะได้เงินมาเท่าไหร่ ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยบอกเลยไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเหี้ยแม่งแบบ แม่ง